ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะนันก็จะมาสื่อสารให้กับทุกคนเลยนะคะนันขออนุญาตทำหน้าที่นี้นะคะ เป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ทุกคนเลยเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หัวข้อก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ดูได้ทุกเพศแล้วก็ดูได้ทุกวัยเลยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ว่าโชคชะตามันจะเป็นเช่นไรนะคะ มันอยู่ที่ว่าคุณเลือกและคุณคิดที่จะทำสิ่งใดเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณจำเป็นที่คุณจะต้องเจอสถานการณ์เหล่านี้ แต่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะถูกกำหนดมาเช่นใด ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปตามที่คุณคิดและคุณทำได้นะคะ อยู่ที่ว่าคุณคิดและเลือกที่จะทำอะไร เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็อีกนิดนึงนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นเพียงแค่เรื่องราว หรือเป็นเพียงแค่ด้านใดด้านหนึ่งเพียงส่วนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะไม่สามารถที่จะนำไปตัดสินชีวิตของใครได้ หรือว่าความรู้สึกของใครได้นะคะ โอเค ไพ่ที่ได้ในวันนี้นะคะมี King of Swords Reverse นะคะ แล้วก็ The Fool Reverse สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะบอกกับคุณว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ มีเบื้องหลังและมีเหตุผลเสมอ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โดยที่ไม่มีความตั้งใจอะ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นเพียงเพราะว่าคุณเลือกที่จะนิ่งเฉยกับการกระทำเหล่านั้นหรือสถานการณ์เหล่านั้นนะคะ หรือในอีกกรณีหนึ่งนะคะ คุณเลือกที่จะทำสิ่งนี้ด้วยตัวของคุณเอง ในเวลานั้นไม่ว่ามันจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่ หรือไม่ว่ามันจะเกิดจากใครก็แล้วแต่ แต่สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณทำนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดจากผลการกระทำของคุณ มันไม่ได้เกิดจากคำพูดของคนอื่น มันไม่ได้เกิดจากความคิดของคนอื่น มันไม่ได้เกิดจากความคิดที่คุณอยากจะทำมันแล้วคุณคิดที่จะไม่ทำนะคะ มันเป็นสิ่งที่เกิดจากตัวคุณเลือกที่จะทำไม่ว่ามันจะเกิดมาจากสิ่งใดก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่สามารถที่จะโทษอะไร หรือไม่สามารถที่จะโทษใครได้ แม้กระทั่งตัวคุณเองนะคะ ในช่วงเวลานั้น เพราะสิ่งที่คุณเลือกทำในเวลานั้นเป็นสิ่งที่คุณคิดว่ามันดีที่สุดแล้วสำหรับคุณและสำหรับคนอื่นในช่วงเวลานั้น ในที่นี้นะคะมีทั้งผู้กระทำและผู้ถูกกระทำเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะถ้าเป็นผู้กระทำไม่ว่าเป็นเพศใดก็ตามไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะทางสังคมแบบไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณเป็นผู้กระทำเขานะคะอันนี้ก็เป็นผลของการกระทำของคุณค่ะความหนักใจความเหนื่อยใจความอึดอัดความยากลำบากความยุ่งยากทั้งหลายที่รู้สึกแต่แสดงออกไม่ได้รู้สึกแต่จำเป็นที่จะต้องนิ่งจะต้องเงียบคุณพูดอะไรไปอะค่ะ มัน ต่อให้คุณมีอำนาจนะคะแต่ว่าคำพูดของคุณไม่มีความหมายคำพูดของคุณไม่มีค่าอะไร เพราะสิ่งที่คุณเลือกที่จะทำนั่นแหละค่ะ มันเป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้เสียงของคุณอะไม่มีค่าอะไร นะคะ แล้วบางสิ่งบางอย่างอะที่คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมันไม่มีผลอะไรกับชีวิตของคุณหรอก ในช่วงเวลานั้นนะคะ นี่แหละค่ะผลของเรื่องเล็กๆน้อยๆที่คุณคิดนะคะในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันอาจจะมีในเรื่องของความรักที่มันไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องในที่นี้คือหนึ่งกรณีที่อาจจะไปรักคนที่มีเจ้าของและเลือกที่จะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติ สองนะคะอาจจะ เป็นการที่ อยู่ในความรักที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งหรือในตอนนี้ ก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ไม่ว่าจะด้วยเรื่องของ เป็นรักต้องห้ามที่มีคนไม่เห็นด้วยนะคะหรือว่าเป็นความรักที่กระทบกับคนหลายๆคนน่ะหรือว่ามันอาจจะเกิดจากการที่ เป็นความผิดพลาดในอดีตที่คุณไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นน่ะแต่มันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะ ด้วยความคึกคะนองของคุณน่ะด้วยความรู้สึกที่ว่าแบบ แค่ครั้งเดียวไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าผลจากในวันนั้นแค่ครั้งเดียวอ่ะมันเป็นการเปลี่ยนคุณทั้งชีวิตอ่ะ หนึ่งมันอาจจะเป็นการที่ มีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้ป้องกันหรือในอีกกรณีหนึ่งก็คือมีเพศสัมพันธ์โดยที่คุณยังแบบ ไม่ได้ตั้งใจที่จะมีอ่ะ หรือว่าการไม่ได้ควบคุมความรู้สึกของตัวเองในช่วงเวลาที่สามารถที่จะทำได้ นะคะในเรื่องนี้นะในกรณีของความรักความสัมพันธ์นะคะ มันส่งผลกระทบในเรื่องของการงานและสิ่งที่คุณให้ความสำคัญค่ะ เพราะว่ากฎแห่งกรรมนะคะไม่ได้ทำงานเฉพาะกับแค่คุณรู้สึกว่า เขาทำให้คุณเสียใจ แล้วเขาจะต้องเสียใจเหมือนกับคุณถ้าเกิดว่าเขาหักอกคุณ เขาจะต้องได้รับกรรมโดยการที่ถูกหักอก เสมอไปไม่ใช่นะคะ มันอยู่ที่ว่าตัวเขาหรือตัวคุณให้คุณค่ากับในเรื่องใดมากที่สุด ถ้าในกรณีที่คุณไปทำผิดพลาดในเรื่องของความรักคือคุณอาจจะไปแย่งเขามานะคะในกรณีที่คุณไปแย่งเขามาเนี่ย แต่คุณให้คุณค่า กับ หน้าที่การงานของคุณ สถานะทางสังคมของคุณที่คุณจะเสียหน้าไม่ได้อะ คุณก็จะมาถูกแย่งงานไปแล้วมันอาจจะเป็นการที่แบบคุณอาจจะถูกแย่งงานไปแล้วถูกป่าวประกาศ นะคะหรือการถูกตราหน้าว่าเป็นสิ่งที่ คุณแบบ คุณไม่ได้ต้องการที่จะเป็น นะคะอันนั้นคือความรู้สึกเป็นความรู้สึกเดียวกันกับการที่ถูกแย่งคนรัก หรือของที่รักที่สุดนะคะ มันไม่ได้ตอบแทนในด้านการที่แบบ เนี่ยแต่ชีวิตด้านอื่นด้านความรักของคุณดีมากเลยนะ ชีวิตของคุณดีมากด้านความรักคือคุณได้อยากได้ใครคุณก็ได้มาแต่คุณก็ต้องเสียในสิ่งที่คุณให้คุณค่าไป โดยเฉพาะสิ่งที่คุณให้คุณค่ามากที่สุดและสิ่งที่คุณรักที่สุดนะคะอันนี้คือกฎแห่งกรรมนะคะแต่ในกรณีที่คุณเป็นผู้ถูกกระทำนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกคุณว่าสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับ ใครทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นโดยที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่สอนคุณให้คุณมีความเป็นมนุษย์ในตัวเองนะคะมนุษย์ในที่นี้ก็คือ สิ่งมีชีวิตที่ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันและไม่เบียดเบียนใครเพื่อที่ทำให้ตัวเองมีความสุขหรือว่าไม่ให้ความทุกข์ใครเพื่อที่จะทำให้เขาได้รับรู้ว่า สิ่งต่างๆเหล่านั้นที่คุณได้รับมามันเป็นเช่นไรและคุณรู้สึกเช่นไรกับมันเพราะฉะนั้นแล้วตามกฎของธรรมชาติอะค่ะ เขามีระบบของเขาจัดแจงอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะเลือกที่จะทำอะไรนะคะต่อให้คุณไม่ได้สนใจต่อให้คุณถูกทำร้ายมาแล้วคุณไม่ได้ให้ค่ากับสิ่งนั้นน่ะ พวกเขาเหล่านั้นที่ทำร้ายคุณก็ต้องได้รับกรรมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่มีความจำเป็นเลยที่คุณจะต้องเอาความรักความรู้สึกแล้วก็ หน้าที่การงานของคุณน่ะไปเสี่ยงทำอะไรกับ คนที่เขาเกลียดคุณน่ะเพราะฉะนั้นแล้วไม่จำเป็นค่ะคุณไม่จำเป็นที่คุณจะต้องมานั่งรอว่าเมื่อไหร่กรรมจะทำงานนะเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ ให้ผลในเวลาที่ถูกต้องและเหมาะสมเสมอ ไม่ใช่ตามแบบที่คุณคิดว่ามันสมควรที่จะเกิดตอนนี้เวลานี้และช่วงนี้ แต่ มันจะเป็นช่วงเวลาที่มันเหมาะสมอะคือแบบ เขาอยู่ในจุดที่แบบ เวลานี้แหละเหมาะสมแล้วนะคะเขาทุกข์ที่สุดแล้ว แล้วเหตุการณ์เหล่านี้มันจะเข้าไปแทรกในช่วงเวลาที่เขาทุกข์แล้วมันจะทำให้เขาทุกข์หลายๆเท่าตัว เพราะว่าสิ่งที่เขากระทำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปสาปแช่ง การสาปแช่งนะคะมันทำให้คุณจำเป็นที่จะต้องรับ ผลจากการสาปแช่งเขานะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลามีกำหนดระยะเวลาของเขาอยู่แล้วมันทำหน้าที่ของมันเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วตัวคุณก็ควรที่จะทำหน้าที่ของคุณโดยการที่ move on ออกไปจากจุดนี้ซะ แล้วกลับไปใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขให้มีค่าที่สุด นะคะแล้วในเรื่องตรงเนี้ยผลตอบแทนของเขาที่เขาจะได้รับจากการทำร้ายคุณน่ะคุณ อาจจะไม่ได้เห็น นะคะแต่ว่ามันมีแน่นอนนะคะมันเกิดขึ้นคุณอาจจะไม่ได้รับรู้หรือถ้าคุณมีบารมีมากๆนะคะหรือว่ามีค่ามากๆคุณจะได้รับรู้ในเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมและคู่ควรที่จะได้รับรู้มันค่ะ โอเคค่ะในคลิปนี้นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อสารสำหรับทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแนนก็ให้ได้เท่านี้เนาะถ้าเกิดว่าใครอยากจะสื่อสารอะไรบอกอะไรนะคะก็สามารถสื่อสารแล้วก็บอกมาได้นะคะในคอมเมนต์ได้เลยนะ ยินดีรับฟังโดยที่ไม่ตัดสินกันและกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe นะคะแล้วก็ทุกๆการสนับสนุน นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆ thanks ที่ให้มานะคะขอบคุณจากใจจริงๆนะคะสำหรับวันนี้แนนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย